ต๋อง ล้มอดีตแชมป์ยชโลกลิ่วก่อนรองสอยคิวอาวุโส การแข่งขันสนุกเกอร์อาวุโสชิงแชมป์โลก World Senior Championship สองพันยี่สิบสี่ ที่ครูซิเบิลเทียเมืองเชฟฟิลด์ประเทศอังกฤษระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสอง พฤษภาคม โดยรายการนี้สมาคมบิลเลียดและสนุกเกอร์อาชีพโลกได้เชิญนักสอยคิวไทยไปแข่งขันสองคนได้แก่ต๋องศิษย์ฉ่อย วัฒนาผู้โอบอมอดีตมือสามของโลกและแจ็คสระบุรี เดชาวัฒน์พุ่มแจ้ง โดยในรอบแรกเมื่อคืนวันที่ แปด พฤษภาคมต๋องศิษย์ฉ่อยวัฒนาผู้โอบอมอดีตมือสามของโลกหนึ่งในนักกีฬาไทยที่ได้รับเชิญเข้าร่วมในวัย ห้าสิบสี่ ปีลงประเดิมพบกับรอดนี่ก็อกกินจากไอร์แลนด์อดีตแชมป์เยาวชนโลกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ต๋องศิษย์ฉ่อยโชว์การออกคิวคมกริบขึ้นนำได้ก่อน สองถึงศูนย์ เฟรมแต่ทว่าแผ่วจนโดนก็อกกินไล่มาตีเสมอได้ สองถึงสอง ต้องตัดสินในเฟรมที่ ห้า ก่อนที่ต๋องจะกลับมาแทงได้ดีกว่าเอาชนะไปได้ สามถึงสอง เฟรม หกสิบเก้าถึงสามสิบห้า แปดสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด แปดถึงหกสิบเก้า ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบแปด และ แปดสิบสามถึงศูนย์ ต๋องศิษย์ฉ่อยผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศไปรอบพบผู้ชนะระหว่างโจจอห์นสันกับแบร์รี่พินเชสสองสอยคิวจากอังกฤษที่เจอกันเองขอบคุณภาพจาก World Senior Snooker Tour